สวัสดีค่ะชาว random random เราทำสองกองดีกว่านะ pick card นะสองกองนะคะ เรามามาเปิดไพ่เสี่ยงให้คุณนะว่า ความขลังพลังปัญญาคุณอยู่ในระดับไหนนะความขลังพลังปัญญา ขลังก็คือคุณเป็นคนดีคุณพูดจาเชื่อถือได้ ปัญญาของคุณก็คือการที่คุณใช้ปัญญามาแก้ไขชีวิตของคุณเอง แก้ไขชีวิตผู้อื่นเป็นการเป็นเป็นผู้นำทางความคิดทางจิตวิญญาณของคุณนะ เรามาดูว่าความขลังพลังปัญญาของคุณอยู่ในระดับไหนกันนะคะ ทำเป็นสองกองนะคะ เรามาดูกันนะคะ ชาวกองที่หนึ่งชาวกองที่สองที่ได้ไพ่หนีไม่พ้น ไม่ตรงปกอ่ะคุณชอบใบไหนเลือกใบนั้นนะหนีไม่พ้นกับไม่ตรงปกนะคะ ใช้สมาธิของคุณเลือกนะคะ หนีไม่พ้นกับไม่ตรงปก กองที่หนึ่งหนีไม่พ้น กองที่สองไม่ตรงปก <laughs> ชอบไปไหนเลือกไปนั้นนะคะหนึ่งสองหนึ่งซ้ายมือนะคะสองคือ ฝ่ามือนะคะหนีไม่พ้นกับไม่ตรงปกนะคะ เรามาดูกันนะ ความขลังแห่งพลังปัญญาของเขาเจ้ากองที่หนึ่ง ที่เลือกไพ่หนีไม่พ้นนะความขลังคุณอยู่ในระดับไหนกันนะ ดูเพื่อความบันเทิงนะดูเพื่อปรับพลังงานนะดูเพื่อนำไปใช้ ปรับพลังงานคุณเมื่อไหร่พลังงานคุณเปลี่ยนไปได้เสมอนะเมื่อความคิดคุณเปลี่ยนการกระทำคุณเปลี่ยนความเชื่อ ทุกสิ่งนะประกอบกันเป็นพลังงานนะ ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงได้เสมอคนเราสามารถเป็นสิ่งใหม่ได้เสมอนะคะแปดถ้วย ความขลังแห่งพลังปัญญา ที่ผู้คน ว้าว สองดาบ สิบไม้ ห้าไม้ สี่ไม้ สองไม้ว้าไพ่ไม้ไพ่ดาบ <laughs> ว้า ความหลังขลังแห่งพลังปัญญาของคุณเหรอ เหมือนคุณ สามารถจะละวางสิ่งเก่าคุณสามารถคุณจะเลือกได้ คุณเลือกที่จะทำงานหนักคุณสามเลือกที่จะรับผิดชอบชีวิตของตัวคุณเองนะความขลังของคุณ รับผิดชอบชีวิตของคุณคุณรับผิดชอบความรู้สึกคุณตัดสินใจสิ่งใดคุณ พร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเองนะปัญญาเกิดจากการลงมือทำปัญญาการเกิดจากการที่คุณคิด พูดและกระทำคุณพร้อมรับความ เหนื่อยยากคุณทำได้คุณรู้ว่าความทุกข์ความยากทำให้คุณเติบโตความเหนื่อยความยากคือ การที่คนเราจะเติบโตเป็นบททดสอบนะเป็นความสำเร็จคุณรู้ว่าทุกสิ่ง เมื่อคุณลงมือทำสิ่งใดความสำเร็จมันต้องเกิดได้จากการที่คุณลงมือทำความขลังพลังปัญญาปัญญาของคุณเกิดจากการที่คุณ เป็นผู้ที่สามารถจะหันหลังตัดจบจากสิ่งใดที่ไม่ใช่คุณเลือกได้คุณตัดสินใจเด็ดเบ็ดเด็ดเด็ดขาดนะคุณกล้าริเริ่ม กล้าทำกล้านำกล้า เดินทางไปด้วยตัวตนของคุณไปสู่ความสำเร็จ คุณรู้ว่าความสำเร็จมันเป็นสิ่งที่คุณ ลิขิตนะ เมื่อคุณลงมือทำความสำเร็จก็เป็นของคุณ คุณมีความเชื่อนะ ความขลังเพราะคุณมีความเชื่อ พลังปัญญาเกิดจากคุณมีความเชื่อจากการลงมือ คุณสามารถจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นรูปเป็นร่าง คุณรอคอยความสำเร็จ คุณทำสิ่งใด คุณใจเย็น คุณรู้ว่าความสำเร็จมันเป็นของคุณอยู่แล้ว เพราะคุณเป็นผู้ที่ลงมือทำ เป็นสัจธรรม เป็นความจริงแท้ ผู้ปฏิบัติเท่านั้นนะที่จะ เป็นความสำเร็จของตัวเอง เป็นความสำเร็จของโลกใบนี้ คุณคือผู้ที่มีความขลังจากการกล้าคิดกล้าตัดกล้าวาง กล้าทำงานหนัก กล้าริเริ่ม กล้าเป็นผู้ที่ คิดบวก คุณพลือพลัง ความขลังพลังปัญญาของคุณคือคนที่คิดบวกนะคะ เรามาดูกันนะคะ ชาวกองที่สองที่ที่ ใบตรงปกไม่ตรงปกนะคะ เรามาดูความขลังพลังปัญญาของคุณคือเรื่องใดนะคะ ความขลังและพลังปัญญาของคุณคือเรื่องใดนะคะ ชาว กองที่ สองไพ่ไม่ตรงปกนะ เรามาดูให้คุณกันนะคะ ความขลังพลังปัญญาของคุณมาจากเรื่องใดนะคะ คนเราทุกคนนะมันสามารถจะเป็นความขลังของตัวคุณเองได้นะ เมื่อคุณซื่อสัตย์กับตัวเอง คุณซื่อสัตย์กับ คุณงามความดีนะ คุณซื่อสัตย์กับผู้อื่น คุณไม่ ทำร้ายใครนะ ว้าว เก้าไม้ แต่ละไพ่แต่ละกอง เก้าไม้ หกเหรียญ เด็กถือถ้วย พลังบริสุทธิ์ พลังเป็นผู้สร้าง คุณมีความสถิต ยุติธรรมในตัวตนของคุณอย่างเต็มเปี่ยมนะ คุณ รู้ว่ากว่าจะ เป็นความสำเร็จมันก็ต้องเหนื่อยมาแล้ว เป็นไพ่ The Devil คุณมี passion กับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำนะ คุณจะ หลงไหลในสิ่งที่คุณเป็น คุณทำสิ่งไหนล่ะ คุณลงมือทำจริงนะ ไพ่สามเหรียญ คุณจะถูกตอบรับ คุณจะถูกมองเห็นพลังของคุณ เก้า มีทั้งเก้าดาบ มีทั้งเก้าไม้ คือเก้าเก้า เกี่ยวข้องกับคุณ เลขเก้า เลขหก เลขหกเหรียญ คือการรับการให้ การสมดุล คุณมีความรัก คุณมี sixth sense นะ คุณมีคนจิตใจดีอยู่ในตัวตนของคุณ ขั้นสูงสุด คุณเป็นผู้ที่คง ซึ่งคุณธรรมนะ ไพ่เด อ่า Justice ใบนี้นะ คุณบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่ในศีลธรรมในจิตใจของคุณนะ การเป็นผู้ที่ถึงพร้อม ความเมตตา ความรัก การ ให้ การให้ผู้อื่น การ รับการให้ที่ดีนะ การที่คุณมีพลังบวกอยู่ในตัวนะ เป็นผู้ที่ ผ่านมาแล้วนะบททดสอบ ความยุ่งยากวุ่นวายความหนักหนาทั้งการงานการลงมือทำการถูกกระทำคุณผ่านนะถูกกระทำมาสิ่งใดก็ได้ ทำให้คุณ หลงรักคุณศรัทธาในสิ่งที่ตัวตนคุณขั้นสูงสุดนะคุณรู้ว่าไม่มีใครรักและรับผิดชอบตัวคุณได้ดีเท่าตัวคุณเองคุณเชื่อในหลักแห่งการเป็นผู้ที่คิดดีคิดบวก ทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้นพลังคุณมาเต็มนะคุณหลงไหลได้ปลื้มในสิ่งที่คุณเป็นคุณหลงรักตัวเองได้ใครรักคุณไม่รักคุณคุณรู้ว่าคุณค่าของคุณเมื่อถึงเวลาก็จะถูกมองเห็นนั่นเองนะพลัง แห่ง ความขลังพลังปัญญาของคุณเกิดจากการที่คุณยอมรับคุณศรัทธาในความดีคุณศรัทธาในความรักคุณศรัทธาในความเชื่อ พลังแห่งบริสุทธิ์ในตัวตนของคุณขั้นสูงสุดนะคะชาวกองที่สองสำหรับคลิปนี้คนนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นฝันกำลังใจคนนัทด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ